ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้ารับชมวีดิทัศน์ของโรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 ตั้งอยู่ที่บ้านบุ่งคล้า หมู่ที่ 5 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 134 คน ภายใต้โครงการโรงเรียนประชารัฐ ปัจจุบันเป็นโรงเรียน Connect ED ผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายชัยยาแก้วกันทรัตน์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหตุ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน รู้หน้าที่ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา รักประชาธิปไตย อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนรู้คู่คุณธรรม ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบนโยบาย โรงเรียนมีการกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษา จัดทำแผนการศึกษา กำหนดโครงการ กิจกรรมการเรียนการสอนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ใช้ และกำกับติดตามเพื่อพัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น องค์ประกอบวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยผ่านรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยภายในโรงเรียน กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมค่ายบูรณาการวิชาการ กิจกรรมโรงเรียนรักษาศีลห้า กิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผน การบริหารจัดการงบประมาณร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา จัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม เป็นเหตุเป็นผลสำหรับแต่ละโครงการ ผู้รับผิดชอบโครงการ บริหารจัดการตามแผนงบประมาณอย่างโปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการติดตามการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงาน องค์ประกอบบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้แก่นักเรียน นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาว โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกุฉินารายณ์ สถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ โรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ วิสาหกิจชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ และพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบหน่วยการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีทักษะการคิด การทำงาน ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ องค์ประกอบสื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการวางแผนดำเนินการจัดทำและผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนจากแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนและท้องถิ่น องค์ประกอบการวัดและประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีการจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการนำเสนอผลงาน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เล่าประสบการณ์ของตนเองให้ผู้อื่นได้รับรู้และรับฟังความคิดเห็น จนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบการแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการวิเคราะห์บริบท สภาพชุมชน มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดทำแผนงานแนะแนว มีการจัดกิจกรรมโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การประกอบอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถวางแผนชีวิตของตนเอง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล จัดหาทุนการศึกษา ให้คำปรึกษา เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหา และพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล องค์ประกอบกิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมโรงเรียนรักษาศีลห้า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชุมนุม มีการสอดแทรกภูมิปัญญาท้องถิ่น หลักคำสอนทางศาสนา เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ช่วยพัฒนาชุมชน มีการติดตามผลรายงานผลการจัดกิจกรรม เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ของผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 มีการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาทุกปีการศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำแผนงานและดำเนินการตามแผนงาน มีการกำกับติดตามและวัดประเมินผล การดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการเผยแพร่การดำเนินงานของสถานศึกษาทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบผลการดำเนินงานด้านต่างๆ และความเคลื่อนไหวของสถานศึกษา ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ โรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้บริหารและคณะครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติในชีวิตจริง ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านทางวัตถุ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 จะขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ของงาน คือ ผู้เรียนคุณภาพ ภายใต้ค่านิยมองค์กรที่ว่า เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด และให้ดีกว่าเดิม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ